สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะก้อยก็มาถอนหอมแบ่งเลยส่งลูกค้ากันค่ะ มีลูกค้าที่จองไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วด้วยนะคะก้อยก็จะเคลียร์ให้ตามคิวก่อนเลยจ้า หอมแบ่งเลยของน้องก้อยนะคะ มีคนสนใจเข้ามาเยอะมากๆเลย ขอบพระคุณพี่ๆมากนะคะที่ให้ความสนใจ แต่ตอนนี้เนี่ยน้องก้อยขอเคลียร์ออเดอร์ให้กับลูกค้าเก่าก่อนนะคะ ลูกค้าใหม่ตอนนี้ยังไม่เปิดรับนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีอยู่อีกหนึ่งร้อยคิวนะคะ ที่ต้องจัดส่งเนาะ ถอนหอมแบ่งมาก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ เอามาเคาะดินออกเนาะ น้องก็คือต้นสวยมากๆเลยนะคะ รากยาวแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แต่ละวันก็จะถอนได้ประมาณสามสิบกล่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรอบนะคะ ก้อยก็จะโทรหาลูกค้าตามคิวเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือกองละหนึ่งกิโลนะคะ ที่ก้อยกำลังแพ็คให้ลูกค้าเนาะ หอมแบ่งเลยหรือบัวเลยนะคะ เป็นหอมแบ่งสายพันธุ์โบราณค่ะทุกคน ใช้ต้นพันธุ์ในการขยายนะคะ เพราะหอมแบ่งเลยเนี่ยเขาจะไม่ลงหัวเลยค่ะ สามารถขยายได้สองวิธีนะคะ ก็คือขยายด้วยเมล็ดนะคะ แล้วก็ขยายด้วยลำต้นนะคะ วันนี้ก็แพ็คออเดอร์เรียบร้อยนะคะ เตรียมจัดส่งให้กับพี่ๆนะคะ ที่สั่งกันไว้เนาะ วันนี้ไม่ได้มีแค่หอมแบ่งเลยอย่างเดียวนะคะ ออเดอร์ของน้องก้อยก็คือมีเซ็ตทดลองปลูกมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีเมล็ดผักนะคะ กล่องเล็กๆนี่คือเมล็ดผักอย่างเดียวนะคะ มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ ถามกันเข้ามาเรื่องแมลงนะคะ ว่าน้องก้อยดูแลผักยังไง ทำไมถึงไม่มีแมลงมารบกวนเลย เดี๋ยวน้องก้อยจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนคลิปนะคะ และก็มีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ถามมาอีกว่าใช้ปุ๋ยหมักอะไรในการฉีดพ่นต้นพืชนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการคิดนะคะ วิเคราะห์เพิ่ม เดี๋ยวก้อยจะมาแจกสูตรนะคะ แต่ก้อยขอคิดค้นสูตรที่มัน work ที่สุดก่อนนะคะ ก้อยจะมาทำคลิปให้ แพ็คของเรียบร้อยนะคะ ก้อยก็นำมาส่งที่เคอรี่เลยจ้า วันนี้ก็มีออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ จะมีเป็น peat moss หนึ่งกระสอบด้วย